สวัสดีครับผมมนตรีไซห้าครับ มันนี่ละวันสิ้นเดือนวันที่หนึ่งสิงหาครับผม วันสำคัญของคนไทยทั้งประเทศ หลายๆคนนะครับเด้อให้มาปังนะครับวันนี้บ่ายสามบ่ายสี่ นี่ก็มนตรีไซห้ากับที่มีเกี่ยวมันมันมาเด่นครับ คลายเครียดคลายเครียด ครับผมแก้วน้ำ ของไร กระดาษครับ เปียกๆนี่นะบ่มีหยังนะครับกระดาษ คือ แก้วนี่เนาะ ครับลุ้นกันครับ หนึ่งสอง บูเบ เห็นไหมครับสุดยอดบ่ กดติดตามมนตรีใส่ห้าด้วยครับเด้อ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปให้จบเลยเด้อครับเด้อขอบคุณครับผม